ช่วง Stock Focus สนับสนุนโดย GM Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา เข้าสู่ช่วง Stock Focus แล้วค่ะ หลายคนสดชื่นมากเลยนะคะ หลังเลือกตั้งวันนี้พบกับอาจารย์สุเชษฐ์สุขแท้จาก Globex ค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะโอ้โห มันคลึกครื้นเหลือเกิน
ดิคือคืนครับ
เม็ดเงินกลับเข้ามานะคะ
ครับประเด็นเป็นอย่างนี้ครับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมัน มีอะไร มีสาเหตุอยู่ 2-3 สาเหตุ ผมว่าเลือกตั้งเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาของทางด้านยุโรป
ค่ะ
แล้วก็ด้านจีนนะครับที่ประสบปัญหาอยู่ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นนี้มีลักษณะอ่อนตัว
อืม ค่ะ
ก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะฮะเราก็ได้ คนที่มาดูแล IMF นะครับแล้วก็เลยทำให้การวิตกกังวลในแง่ของประเทศทางยุโรปผ่อนคลาย มันก็เลยทำให้มีเม็ดเงินไหลเข้ามา
ค่ะ
ถ้ายุโรปไม่มีเรื่องร้ายแรงต่อไปนี้
อืม
ดัชนีที่ไปทดสอบครั้งที่แล้วที่ 1,000 กับ 98 จุดเนี่ยหรือใกล้ๆ 1,100 เนี่ยผมคิดว่าถูกทำลาย
อืม
และถ้าภายในสัปดาห์นี้มีคณะรัฐมนตรีแล้วออกมาแล้วทุกคนยอมรับ ไม่รู้ล่ะ
ไปเลย
ไปโอ้โหคราวนี้ไอ้1,000 กับ 100 จุดเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่
<laughs> ต้านไม่อยู่แล้ว
ต้านไม่อยู่แล้ว
ค่ะ
ดัชนีสูงสุดเคยไปเล่นกันที่ 1,110 กว่าจุด แต่ถ้าย้อนหลังไปในปีพ.ศ. 2530 กว่าเนี่ยดัชนีสูงสุดนั้นอยู่ที่ 1,143 เพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ทุกคนก็เลยไปเคยวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ว่าดัชนีที่มีการทดสอบเนี่ยต้อง
ค่ะ
1,143 เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าใน 2 สัปดาห์นี้
อืม
Key Success ที่สำคัญคือสัปดาห์นี้
ค่ะ
ถ้าคณะรัฐมนตรีออกมาค่อนข้างที่จะยอมรับได้
อืม
หลายๆท่านเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ 1,143 จุดเนี่ยเป็นจุดที่ต้องขึ้นไปทดสอบแล้วก็ต้องทำลายถูกทำลายเพราะกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์เพราะฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะเข้ามา
อืม
support ตอนนี้เนี่ยลองเลือกกลุ่มอุตสาหกรรมในแง่ของกลุ่มพลังงาน ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกราฟไม่ว่าจะเป็น PE ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยในกลุ่มของปอทั้งหมดเนี่ยอยู่ข้างล่าง แต่ของแบงก์เนี่ย ตัวไทยพาณิชย์ตัวกสิกรเนี่ยอยู่ในระดับข้างบนแล้ว
สูงแล้ว
สูงแล้วเหลือกรุงไทยเหลือแบงก์เทพเบรกตัวหนึ่งที่สูงแล้วนะฮะเพราะนั้นก็เหลือแบงก์เทพเหลือกรุงไทยที่ยังต่ำอยู่นะครับครับ
ค่ะ อืม เอาละค่ะ เราก็ได้เห็นนะคะ แค่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังเลือกตั้งเนี่ย มันก็มีความผันผวนค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ ครับ
นะคะ มีทั้งวันที่ขึ้น มีทั้งวันที่ลงไปพักฐาน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีเรื่องราวของหลายๆคน ซึ่งรับความเสี่ยงได้แตกต่างกันทดสอบกันได้ตรงนี้
ครับ
กลต.เขาก็มีแบบสอบถามมาแล้วนะคะ ว่าใครลงทุนได้รับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปพบกันในช่วงของ
ครับ
MFC Money Guru ไปดูเรื่องความสามารถในการรับความเสี่ยงในช่วงอายุต่างๆของแต่ละคนเผื่อคุณผู้ชมจะได้เอาไปคิดนะคะจริงๆมันไม่ใช่แค่ช่วงอายุเท่านั้นมันจะมีปัจจัยอื่นๆด้วยนะคะเป็นองค์ประกอบแต่ว่าแบ่งกันคร่าวๆด้วยช่วงอายุไปชมกันค่ะ
ครับดีครับ